ของเล่นใหม่ลินลินมาแล้วค่ะ อ๋อฮะ ของเล่นใหม่ของน้องลินลินนะคะ ดูสิคะ โอ้โห Let it go Let it go ไปเร็วลูกไป เอาเข้ามาเล่นใหม่นะคะไปเร็ว โอ้โหมันหมุนได้ด้วย สวยจังเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ๋อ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 หลบมุมนะคะดูสิคะโอ้โห เดี๋ยวดูมันหมุน โอ้ โอ้กระพือปีกแล้วโอ้ ว้าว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 หมุนได้ด้วยอ่ะ สวยจังเลย โอ้โห ดูนะคะดูคนหมุน โอ้โหคนนี้ก็หมุนสวยมากเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ว้าว ว้าว โอ้โห สวยมากเลยทุกคนดูสิ เฮ้ย ว้าว นี่ขาแม่ไม่เห็นเลย ว้าว หมุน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  ว้าว ว้าวโอ้ยหมุนไงหมุนลิ้นหมุนไง โอ้โห ออกกำลังกายก่อนนอนนะคะทุกคน ออกกำลังกายก่อนนอนไงคะ Let it go โอ้โห
ยิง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 
โอ้โห
กอดลูกสาวป๋าดิเอา
โอ้ย หญิงหมุนหมุนหมุนกันน้องละโอ้โห เต้นไปเต้นไป ออกกำลังกายก่อนนอนนะคะ โอ้ ชอบมากเจ้าหญิงเอลซ่าเนี่ย โอ้โห ยังไม่จบนะคะโอ้โห ปล่อยปล่อย อย่าไปกระพือมันดิลูก เดี๋ยวมันหมุนเองนะคะ เห็นขาเดี๋ยวมันพังลูก ว้าวหมุนอีกแล้ว ไปแล้วนะคะทุกคน พาหลินหลินไปนอนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะได้พี่หญิง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนหลินหลิน บ๊ายบายก่อนลูกเร็ว บ๊ายบาย หลินบ๊ายบาย ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บด้วยลูก บ๊ายบายก่อน ส่งจุ๊บด้วยเร็ว